สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง MALEN Excavator นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเช็คระยะ 1,000 ชั่วโมงของ โคมัตสุ PC 210 รุ่น 10 นะครับ M0 ครับผมก็จะเป็นช่างศูนย์นะครับ ระยะ PM 1,000 ชั่วโมงครับ ก็รอบนี้ จะทำการถ่ายน้ำมันเครื่องกับน้ำมันโป๊สวิงนะครับ ก็เปลี่ยนไส้กรองทั่วไปนะครับ น้ำมันเครื่องกรองโซล่าครับ กรองหายใจของถังน้ำมันถังไฮดรอลิกด้วยครับ ส่วนตัวเดินนะครับ ก็ใช้เช็คระยะนะครับ 1,000 ชั่วโมง อาจจะยังไม่ได้ถ่าย จะถ่ายช่วง 1,500 ชั่วโมงนะครับ จะเป็นรอบหน้านะครับ ครั้งละ 500 ชั่วโมงครับ ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วช่างจะทำการ test นะครับ boom arm แรงอัดจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มีอาการโหลดไหมครับ เดี๋ยวจะรอดูต่อไปนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ การโหลดนะครับ แต่ช่างก็เช็คเป็นเขาเรียกว่าเป็นระบบของช่างนะครับ ช่างศูนย์นะครับ รถใหม่อาจจะปัญหาไม่ค่อยมีครับ แต่น้อยมาก อาจจะมีพลาดบ้าง แต่ก็ไม่ทุกคันนะครับ ก็อาจจะมีเสียงนะครับ เสียงของรบกวนของคนงานที่ทำ รอบ่อพักนะครับ อาจจะมีเสียง ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก อาจจะเป็นค้อนที่เขาตอกทำแบบกันนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับ พอดีทำอยู่ในแคมป์คนงานนะครับ เสียงอาจจะเบาไปหน่อยนะครับ ก็อัปเดตแค่นี้อาจจะไม่มีอะไรมากสำหรับคลิปนี้นะครับ